วันนี้ณเวลา 4 ทุ่ม วันเดิมวันที่ 1 วันพุธที่ 1 พฤษภาคม วันนี้ ผมมาเล่นกับใครไม่รู้เหมือนเดิม คนใหม่แต่ว่า คราวนี้ผมเอาตัวนั้นไปแลกกับแอสโตตัวนี้มันคุ้มไหมอะ แล้วทีนี้เขามี hyper ด้วย คราวนี้ไม่ได้ตั้งกล้องเพราะว่าวันนี้จะถ่ายแค่แป๊บเดียว แล้วเขาบอกจะกดติดตามด้วยโอ้วันนี้ดีนะเนี่ย วันนี้โชคดีมาก ดังนั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แต่ว่าขอไปเล่นก่อนนะ ครับ บ๊ายบาย